อำเภอด่านซ้ายเนี่ยนอกจากจะเป็นที่ชุมนุมของผีอินดี้อย่างผีตะโขนแล้ว ก็ยังเป็นแหล่งเพาะปลูกข้าวพื้นเมืองพันธุ์ดีด้วยนะครับ
เออนั่นแหละ เป็นการมาสอนนักเรียนครับ ให้เขารู้ว่าวิธีการปลูกข้าวนะมันเป็นยังไง
ซิวเกียงก็คือไม้ถึงปลาซิวก็เลยชาวบ้านเขาก็เลยว่า ถ้าได้ข้าวไม้มาเนี่ยเอามากินกับปลาซิวมันก็อร่อยดีนะครับท่านก็เป็นที่มาของข้าวปลาซิวอ้าวครับหรือว่าข้าวซิวเกียงนะครับก็เป็นพันธุ์เดียวกันข้าวซิวเกียงนะครับเม็ดมันเกียงบ่มีขนครับเวลาเก็บเกี่ยวก็บ่ระคายเคียงต่อผิวเฮา
นี่แหละฮะคุณผู้ชม ข้าวเหนียวซิวเกลี้ยง ก็คือข้าวที่มีใบเกลี้ยงไร้ขน หุงกินกับปลาซิวในท้องถิ่นใหม่ๆ อร่อยสะใจ เป็นสายพันธุ์ข้าวไร่พื้นเมืองของจังหวัดเลย ที่ปลูกสืบทอดกันมายาวนานกว่า สองร้อย ปีเลยทีเดียวนะครับ
ข้าวหันนี้นะครับก็ปลูกมาตั้งแต่บรรพบุรุษส่งค่ายไปภาคเหนือนะครับเนาะก็พัฒนามาเป็นข้าว จี ไอ ของจังหวัดเลย ซึ่งเป็นข้าวที่อ่อนนุ่มแล้วก็มีกลิ่นหอมช่วงข้าวใหม่
ข้าวเหนียวซิวเกลี้ยงได้ขึ้นทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ เป็นข้าวพันธุ์พื้นเมืองของจังหวัดเลย ซึ่งต้องปลูกบนที่สูง ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน เมตร ในพื้นที่อำเภอด่านซ้าย ภูเรือ และนาแห้วเท่านั้นนะครับ ซึ่งเกษตรกรผู้ปลูกก็ต้องขึ้นทะเบียนทุกรายครับ
แล้วก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่อากาศมันดีนะครับมันเย็นภูเขาลูกนี้ก็ปกคลุมด้วยเมฆแบบนี้ตลอดนะครับฉะนั้นอากาศช่วงนี้ก็เข้ากำลังเติบโตแล้วก็แตกก่อว่าไปปลูกที่อื่นเนี่ยมันแข็งก็มี
ภูมิประเทศ ภูมิอากาศ และธาตุอาหารในดินที่นี่ ก็ทำให้ข้าวเหนียวซิวเกลี้ยง เป็นข้าวที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น หอมนุ่ม ละมุนลิ้น กินแล้วฟินกันไปเลยครับ ถึงแม้จะหุงไว้นานๆ ก็ยังคงความนุ่มไว้ได้นะครับ
ปลูกไว้เก็บไปกินเหลือกินก็เอาไปขายนะคะ
พี่ๆชาวนาเขาพูดไม่เก่งหรอกครับ แต่ก็อยากเชิญชวนให้พวกเราได้ลองพิสูจน์ ความหอมนุ่ม อร่อยอร่อย ของข้าวเหนียวซิวเกลี้ยงกันครับ
มาเด้อมาซื้อข้าวสุกจังซอยได้จ้าข้าวอ่อนนุ่มหอมจ้ามาชิมได้เลยจ้า